สวัสดีค่ะลูกสาวคุณหมออ่าวันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปพบคุณหมอนะคะว่าพูดคุยกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ก็นี่นะครับก็จะเห็นว่าของน้องเจนนี่นะจริงๆเป็นคนมีตาสองชั้นอยู่แล้วนะนะแต่ว่าหลบในนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมหลบในแล้วก็มีความตาไม่เท่ากันนะด้านนี้หนังปิดมากกว่าเห็นไหมด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านนี้ชั้นตาโตกว่านิดหน่อยแต่โดยรวมนี่คือเป็นลักษณะของตาที่เอ่อหางตาตกนะฮะเนี่ยตรงนี้หางตาตกมากตาดูเศร้านะ
ค่ะ
ตาดูเศร้าโหงวเฮ้งไม่ดีอย่างเงี้ยอันนี้ต้องปรับโหงวเฮ้งนะครับคนที่มีตาสองชั้นก็ทำตาสองชั้นได้นะความหมายคือเราถ้าคนที่ชั้นตาหลบในหรือว่า เอ่อชั้นตาเล็กๆเนี่ยอยากให้ชั้นตาโตเหมือนตุ๊กตานะฮะแต่งหน้าง่ายขึ้นยกหางตาทำตาหางหงขึ้นมาที่เขาเรียกกันตาหางหงเนี่ยช่วยให้ตาดูเปิดดูมีโหงวเฮ้งดูมีสง่าราศีนะครับส่วนใหญ่ถ้าเอ่อในทางตำราจีนเนี่ยคือถ้าตาเศร้าอย่างเงี้ยจะโชคไม่ค่อยดีต้องเปิดให้หางตามันเปิดเป็นหางหงออกมาเนาะเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาของน้องเจนนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคการทำตาหางหงของหมอนะฮะเทคนิคกรีดยาวแล้วหมอก็ตกแต่งเบ้ากระดูกตรงหางตาที่เขาโค้งลงเนี่ยนะฮะทำให้มันเปิดขึ้นให้มันเฉิดเฉิดขึ้นด้านข้างนี้นะครับนะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ เป็นไงคะคนสวยคะอาการรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง
ยังไม่รู้สึกอะไร
อ่า ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะอ่ะอ่า นี่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่เห็นแล้วจ้าตอนนี้มีอาการบวมอยู่บ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ คุณหมอมือเบาใช่ไหมคะ
มือเบามากค่ะ แล้ว
อืม
เสร็จแล้วยังไม่รู้เลย
อ่า เสร็จแล้วยังไม่รู้เลยนะคะ นี่แหละค่ะใครที่สนใจนะคะ เข้ามาทำสวยเหมือนคุณเจนนี่ของเราได้เลยนะคะ